สวัสดีครับ อัปเดตราคาทองคำวันนี้ประจำวันที่ 21 กรกฎาคม 64 อัปเดตราคาทองล่าสุดมารับชมรับฟังครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมอัปเดตราคาทองรอบเช้าประจำวันที่ 21 กรกฎาคม 64 สำหรับวันนี้ช่วงเช้า ราคาทองปรับลดลงถึง 100 บาทในครั้งที่ 1 ครับ และครั้งที่ 2 ปรับเพิ่มขึ้น 50 บาท ส่งผลให้ขณะนี้ราคาทองลดลงอยู่ที่ 50 บาท ทองคำแท่ง 96.5% รับซื้อที่ 28,050 บาท ขายออกที่ 28,150 บาท ทองรูปพรรณ 96.5% รับซื้อที่ 27,545 บาท และขายออกที่ 28,650 บาท ราคาทองโลกสปอร์ตอยู่ที่ระดับ 1,807 เหรียญต่อออนซ์ ค่าเงินดอลลาร์แข็งค่าขึ้นอยู่ที่ 92.96 จุด และค่าเงินบาทยังคงอ่อนค่าอยู่ที่ 32 บาท 87 สตางค์ครับ ในส่วนของราคาทองคำแท่งบวกค่าพรีเมียม แต่ละร้านจะไม่เท่ากัน รวมถึงในส่วนของราคาทองรูปพรรณบวกค่ากำเหน็จ ค่ากำเหน็จแต่ละลวดลาย แต่ละเส้นนั้นจะไม่เท่ากัน และขึ้นอยู่กับโปรโมชั่นและส่วนลดของร้านนั้นๆด้วยนะครับ ราคานี้จะเป็นราคากลางโดยเฉลี่ย ซึ่งเอามาเป็นราคาเพื่อให้ท่านผู้ชมได้รู้ว่าราคาทองแต่ละน้ำหนักนั้นประมาณเท่าไหร่ในการซื้อขายนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังท่านใดมีความคิดเห็นอย่างไร หรือจะสอบถามข้อมูล คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยครับ เรามาจับตาและรออัปเดตราคาทองคำกันอีกครั้ง สวัสดีครับ